สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องของพระเดินสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับ พระเครื่องเมืองไทยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีๆนะครับ วันนี้โอ้โหนะครับ ถ้าเห็นบนหน้าจอนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าวันนี้นะครับ ได้เอาชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลยวันนี้นะครับ ก็คือเป็นเหรียญ รุ่นเจริญพรล่างนะครับ ตอนนี้ราคาก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ บางคนที่เก็บเอาไว้นะครับ ก็ บางคนใจร้อนนะบางคนบอกโอ้ทำไมผมเช่ามาผมปล่อยออกไม่ได้ใจเย็นๆนะเพราะว่าคนที่จะเช่าหาบูชานะครับ ราคาพระก็มันก็จะค่อยๆขยับนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรอช่วงจังหวะนะครับ บางคนอยาก แบ่งที่ราคาแพงๆนะครับ เห็นคนอื่นแบ่งนะครับ บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ ก็คือโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ช่วงของเศรษฐกิจที่ยังถือว่ายังไม่ดีมากเนาะนะคนเช่าบูชาก็มีหลายอย่างนะครับ ทั้งด้วยปัจจัยในการเช่าบูชานะครับ แล้วก็ ในเรื่องของโจรด้วยนะครับ โจรช่วงนี้ก็เยอะมากเลยนะครับ ในการมาหลอกการเช่าบูชาก็คือไปก๊อปปี้เอารูปพระของคนอื่นนะครับ มาแล้วก็ มาแบ่งบูชาดังนั้น เราจะเช่าบูชากับใครนะครับ ก็ให้ระวังด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่เราเคยเช่านะครับ คนที่เราดูแล้วว่าโอเคพระแท้นะครับ แบบนี้ก็เราก็จะได้สบายใจ มันดีกว่าเราไปเช่ากับคนที่ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ แล้วก็2ได้พระเก๊มานะครับ ก็มีลูกค้าหลายๆคนนะครับที่ได้ พระที่ถือว่าไม่แท้มาก็ต้อง เสียใจด้วยนะครับสำหรับบางคนที่โดนหลอกมาก็ไม่เป็นไรนะครับ พอมาดู YouTube มาดูหลายๆคลิปไม่ใช่เฉพาะคลิปของผมนะ ก็ดูหลายๆของ พี่ๆคนอื่นด้วยในหลายๆช่องนะครับ ก็เห็นโอ้โหนะครับ ก็โดนมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทุกคนที่อยู่ในวงการ พระเครื่องนะครับ ก็จะส่วนมากก็จะ โดนผ่านจุดนี้มาหมดนะพี่นะใครที่อยู่วงการพระเครื่องครับแม้แต่ตัวผมเองนะครับ ก็เคยโดนเหรียญเก๊นะครับที่หลอกมานะครับ ก็เพราะด้วยอะไรหลายๆอย่างหนึ่งนะครับ ความโลภของเรานะครับ ความโลภเราเห็นราคาถูกนะความโลภก็คือเราเห็นพระในราคาถูกโอ้โหนะครับ เราก็กระโดดใส่เลยนะครับ แล้วก็ความโลภแล้วก็มีอะไรล่ะใจร้อนนะครับ ใจร้อนรีบนะครับ รีบเอาเลยรีบปิดรีบ โอนให้เขาเลย เรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> นะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะพี่ดังนั้นก็อย่าให้เป็นแบบนี้เหมือนที่ตัวอย่างที่ผมเคยโดนเนาะ ก็วันนี้ ผมเอาเหรียญเจริญพรล่างนะ <laughs> วันนี้พูดซะเยอะเลยนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องพระเจริญพรล่างนะทำไมเอามาหลายองค์จังเลยวันนี้ก็ ถือว่าเป็นชุดพิเศษนะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะพิมพ์เต็มองค์ เจริญพรล่างนี่จะมีทั้งหมด 3 พิมพ์นะพี่ๆนะจะมีทั้งหมด3พิมพ์นะครับที่เราเรียกกันก็คือ1พิมพ์ปล้องอ้อยนะครับพิมพ์ปล้องอ้อยก็คือเป็นพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ครึ่งองค์แล้วก็จะมีปล้องอ้อยรอบๆนะครับเราเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นพิมพ์ที่1นะครับพิมพ์ปล้องอ้อยหรือพิมพ์ที่1นะครับก็2นะครับพิมพ์ขอบเรียบก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์อีกนะครับนี่เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ แต่ว่าขอบมันจะไม่เป็นปล้องเหมือนปล้องอ้อยใช่ไหมครับขอบจะเป็นขอบเรียบและ3นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์เต็มองค์พิมพ์เต็มองค์ก็คือหลวงพ่อเต็มองค์นั่งขัดสมาธิเลยนะครับแต่วันนี้ความพิเศษของเหรียญวันนี้ที่เอามา ให้พี่ๆชมก็คือเป็นบล็อกทองคำพิมพ์เต็มองค์บล็อกทองคำ บล็อกทองคำเราจะดูยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้มีเนื้อพลายเงินนะครับเนื้อพลายเงินนะครับตัวนี้เนื้อพลายเงิน เนื้อพลายเงินนี้ ครับพลายเงิน แล้วก็จะมีอันนี้เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับโอ้โห นะเนื้อนวะรายการแบบลุ้นแต่ก่อนสมัยช่วงที่ออกแรกๆนะผมเคยเอาแบบลุ้นเจริญพรล่างมาให้พี่ๆชมกันเนี่ยมีพี่คนหนึ่งนะที่เปิดได้เนื้อนวะเต็มองค์แบบนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าพี่ <laughs> เขายังเก็บไว้อยู่ไหมถ้าเขาดูคลิปผมก็น่าจะ มาแจ้งผมเนาะเขาเคยเปิดได้เต็มองค์เนื้อนวะนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเนื้อนวะนี่จะมีวันนี้มีมาให้ชม3เหรียญนะครับพอดีเพิ่งเดินทางมาถึง2เหรียญตอนแรกมีเหรียญเดียวก็เลยโอ้โหดีทำคลิปพร้อมกันเลย นะครับ เนื้อนวะเอาเนื้อนี้ก็แล้วกันนะครับเนื้อนวะ เนื้อนวะ ก็จะตอกนอหนูนะครับ ตอกนอหนูนะ ตอกนอหนูตรงหูห่วงนะครับนอหนูก็คือนวะ นี่คือพิมพ์เต็มองค์บล็อกทองคำนะครับบล็อกทองคำ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าบล็อกทองคำดูยังไงนะครับก็ วิธีการดูของแต่ละคนก็อาจจะเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างโอ้โหนี่นะครับนวะ ก็คือมวลสารที่ถือว่า อยู่ในเนื้อเกือบบนๆเลยนะครับเป็นที่นิยมนะครับมาตั้งแต่ หลาย ยุคหลายช่วงเลยนะครับเนื้อนวะเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ นี่นะครับผิวดำๆนะครับเขา บอกว่ามวลสารของเนื้อนวะนี่จะ เข้มข้นนะครับ แล้วก็ถ้าผ่านพิธีปลุกเสกต่างๆนะครับก็จะ แห่เข้มขลังเพิ่มมากขึ้นนะครับผิวออกรุ้งๆเลยนะครับนวะตรงนี้ นะครับรุ่นนี้ผมก็เคย พาดูนะครับคร่าวๆนะครับว่า ดูอะไรบ้างในบล็อกธรรมดานะครับนี่ครับ จะมี เส้นนะครับตรงเข่านะอันนี้จะมีทุกบล็อกนะครับทั้งบล็อกธรรมดาและบล็อก ทองคำนี่ครับจะมีเส้นตรงนี้นะครับนี่ตรงเข่านะครับ แล้วก็ตรงผ้าตรงนี้นะครับ เนี่ยครับผมขออนุญาต มันโฟกัสไม่ได้นะครับนี่ครับ ผ้าตรงนี้ถ้าเรา ซูมเข้าไปดูนี่ครับ ผ้าจะมีเส้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นะครับ ถ้าเป็นของเก๊มันจะเรียบๆนะครับ สองตรงนี้นะครับตรงคำว่าพ่อนะครับหลวงพ่อตรงนี้ ถ้าของแท้จะติดนะครับติดแบบนี้เลยนะครับแผ่นอากาศเอ่ยการันเอ่ยตัวการันเอ่ยนะครับทั้งบล็อก ทองคำและก็บล็อกธรรมดาก็จะเหมือนกันนะครับจะมีนะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อ พลายเงินนะอันนี้พลายเงินเห็นไหมครับนี่จะมีนะครับนี่ครับจะมีขีดตรงนี้นะครับ และมีนี่ครับตรง นี่ครับ ผืนผ้าผืนตรงนี้นะครับนี่ครับสระต่างๆนะครับ ตัวนี้จะ ติดนะครับถ้าของเก๊จะห่างนิดนึงนะครับแต่เราดูพื้นเหรียญนะครับเราจะเห็นเส้นเห็นอะไรอยู่แล้วนะครับถ้าของแท้นะครับ นะอันนี้คือการต่อโค้ดผมบอกแล้วนะครับมันจะมีรอยนูนมีอะไรอยู่แล้วนะครับ อันนี้แต่วันนี้ถ้าเราจะมาดูบล็อกทองคำทีนี้บล็อกทองคำกับบล็อก ธรรมดามันจะแยกกันยังไงบล็อกทองคำเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ บล็อกทองคำบล็อกทองคำนะครับ เขาจะดูตรงนี้นะครับคำว่าเจริญพร มันจะมีดาวแฉกนะครับ ดาวแฉกนี่นะครับโหชัดเจนสวยๆนะครับพี่ๆครับ นี่คือนวะนะครับเนื้อนวะบล็อกทองคำนี่นะครับดาวแฉกดูตรงแรกนะครับจุดที่2คำว่าปุญญกาโม นี่ครับตรงปอปาจะมี เส้นเสี้ยน1เส้นตรงนี้นะครับ มีดาวมีเส้นเสี้ยนและ สระโอนะครับตรงสระโอ นี่ครับ จะมีเส้นเสี้ยนตรงนี้เห็นไหมครับนี่คือวิธีการดู บล็อกทองคำเดี๋ยวดูอีก2เหรียญนะอันนี้ก็เป็นบล็อกทองคำทั้งหมดนะวันนี้ได้นวะบล็อกทองคำมา3นะครับ <laughs> กินมาม่าเลยนะครับ โอ้โหเหรียญนี้สวยมากครับพี่ๆครับ นี่ครับดาวแฉกนะครับ ตรงปอปานะครับโอ้โหชัดมากครับสีอมม่วงเลย นี่ครับตรงสระโอนะครับ นี่ครับส่วนตรงนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับนี่ครับตรงจุดอันนี้คือมีทั้งบล็อกทองคำจุดนี้มีทั้งบล็อกทองคำและบล็อกธรรมดาแล้วก็ ผ้าตรงนี้เราโฟกัสนะครับกล้องโอเคนะครับ ผิวรุ้งๆเลยนะครับด้านหลังก็ไม่ค่อยแตกต่างนะครับเราดูเฉพาะด้านหน้านะครับด้านหลังเราก็ดู พื้นผิวดูอะไรธรรมดานะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับนวะบล็อกทองคำนะครับมี3เหรียญนะครับวันนี้ ได้มา3เหรียญนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมแบ่งปันนะครับ โอ้โหดาวแฉกครับตรงนี้ นี่ครับปอปา สระโอครับพี่ๆครับ นี่ครับบล็อกทองคำนะครับอันนี้ก็บล็อกทองคำนี่ครับ จะต่อโค้ดนอหนูถ้าเนื้อนวะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบล็อกธรรมดา ถ้าบล็อกธรรมดาเอาเนื้อฝาบาทบ้าง ฝาบาทก็มี ฝาบาทนะครับทองฝาบาทนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จะไม่มีดาวเห็นไหมครับจะไม่มีดาวเลย ครับแต่ว่าตรงขีดตรงนี้ต้องมีนะทั้งบล็อกธรรมดาและบล็อกทองคำนะครับ แต่ตรงนี้จะไม่มีดาวเห็นไหมครับ ปอปลาตรงนี้ไม่มีสระโอ ไม่มีขีดนะครับเห็นไหมครับพี่ๆครับ นี่คือบล็อกธรรมดาราคาก็บล็อกทองคำเราก็เรียกอยู่นะว่าบล็อกทองคำก็คือบล็อกที่สร้างน้อยนะครับบล็อกที่สร้างน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับดังนั้นวันนี้ก็เอามาฝากนะครับเดี๋ยวเรามาดูขอบตัดของบล็อกทองคำบ้างนะครับ พอดี แต่ที่จริงดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับดูแค่นี้ก็ พอรู้บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูขอบตัดเพิ่มเติมนะครับ ขอบตัดเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีรอยตัดอยู่นะครับไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวนะครับผมหาดูครับผม จะมีรอยหยักอยู่นะครับ นี่นะครับรอยหยักตรงนี้นะครับ ประมาณตรง9นาฬิกานะครับ นี่เลยนะครับ รอยหยักตรงนี้นะครับจะมีทั้ง3เหรียญเลยนะครับนี่ตรงจุดเดียวกันนะครับ อาจจะนี่ครับรอยขีดตรงนี้นะครับเอาไว้ใช้ดูนะครับเผื่อ เราเทียบนะครับเทียบกันหลายๆเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ ผมว่าดูจุดนี้ชัดเจนเลยนะครับหรือว่าอาจจะดูช่องอื่นๆนะครับที่เขานำเสนอเขาอาจจะดูจุดอื่นๆประกอบนะครับแต่ว่าถ้าเราจะดูขอบตัดเพิ่มนะครับแต่ว่า เหรียญเก๊น่าจะยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็วันนี้ก็เอามาฝากนะครับเอามาฝากนะครับพี่ๆสำหรับ เนื้อนวะบล็อคทองคำนะครับเจริญพรล่างเต็มองค์วันนี้เอามาฝากนะครับ ก็ถือว่า เป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมแล้วก็ราคาก็แรงพอสมควรนะครับก็ราคาก็จะต่างกับบล็อกธรรมดาอยู่นะครับราคานะครับผิวก็นี่ครับก็จะสภาพก็แตกต่างกันนิดเนื้อว่านวะนะครับ เนื่องจากเป็นโลหะผสมมานิดนึงนะครับดังนั้นก็ เอามาฝากพี่ๆนะครับถ้าใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมแบ่งปันนะครับพี่ๆครับก็ลูกค้าเก่าก็ รีบดีเลยนะครับติดลูกค้าเก่าก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเคยเช่าหาบูชากันอยู่แล้วนะครับส่วนลูกค้าใหม่ก็ถ้าไม่มั่นใจก็สามารถตรวจสอบนะครับหลักฐานก่อนโอนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนต่างๆนะครับแล้วก็ เพื่อความมั่นใจเนาะหรือว่าถ่ายคลิปมุมต่างๆที่อยากดูเพิ่มเติมได้นะครับก็น้องก็ยินดีนะถ้ายังอยู่กับพระนะครับหมายถึงว่าถ้าไม่ได้อยู่ที่ทำงานนะครับก็พร้อมยินดี แบ่งปันพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปในวันนี้นะครับนี่นะครับนวะบล็อคทองคำนะครับน่าเก็บสะสมนะครับอีกไม่นานราคาแรงแน่นอนนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ